คนทุกคนที่แม่งมาเจอครูสิตามันคือคนที่เคยคิดลบมาก่อนพร้อมจะพัฒนาตัวเองให้บวกเว้ย มาเป็นพลังไม่ได้มาเป็นภาระไม่ได้ทุกคนแรกของโลก คนที่ทุกข์เยอะแยะก็มีบนโลกนี้นับไม่ถ้วนขอทานที่เขาแขนขาดขาขาดทำไมเขาสู้อ่ะใจเขาสู้ไง จริงไม่จริง ทำไมวะเราอวัยวะครบ32ทำไมเราไม่ทำ กรุณาตัดคลิปเฉพาะสิ่งที่ครูให้ไปตัดค่ะ อย่างอื่นถือว่าเป็นคลิปลิขสิทธิ์ฟ้องได้นะฮะ ที่ครูยังไม่เลือกจะฟ้อง เพราะครูอยากให้คุณเต็มที่กับชีวิตไปเลย เราเป็นคนดีแต่เราไม่ได้เป็นคนโง่ฮะ กฎหมายมีไว้คุ้มครองคนอยู่แล้วค่ะ ธุรกิจครูสิตาสืบสิคะบริษัท Teachersita จำกัด เปิดธุรกิจมา ยอดธุรกิจ300 ล้าน1 ปี คำถามคือ ครูสิตาจะเอาแบงค์ปลอมมาถ่ายเพื่อ ไม่ได้ดูคลิปทุกคลิปนะคะว่าครูสิตาบอกว่าแบงค์ ปลอมของครูสิตาก็คือแบงค์กาโม่อะ มีหลายคลิปไหมคะที่ครูสิตาพูดว่าแบงก์กาโม่ แต่คุณก็ไม่ได้ตัดช็อตนั้นไปจริงป่ะคำถามคือตัดแบงก์กาโม่ไปทำอะไรฮะโปรแกรมจิตตัวเอง จริงไม่จริง จริงไม่จริง ดังนั้นสิ่งที่ครูสอนครูไม่ได้สอนให้คุณเอาแบงก์กาโม่ไปซื้อของฮะเพราะมันซื้อไม่ได้อยู่แล้ว ครูบอกให้เราเอาแบงก์กาโม่ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์เพื่อเวลามันเปิดมาอย่างน้อยมันดูฟูๆเป็นปึกๆเว้ยมันจะได้รู้สึกอิ่มเอมในหัวใจก็ดีกว่าเปิดไปกระเป๋าแบนจังเลยกูแฟนก็ทิ้งหนัก ให้สั่งตัวเองทำไมสั่งตัวเองด้านลบๆยังสั่งได้สั่งตัวเองด้านบวกทำไมทำไม่ได้อะคนที่พร้อมจะมีพลังบวกเท่านั้นมึงถึงทำคนไม่พร้อมก็ไม่ได้บังคับไม่เคยเอามีจีคอไก่เชื่อกูแจ๊เชื่อกูแจ๊ไม่เคยบอกเลยพี่น้อง เพราะจน และทำมันมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงก็เลยสอนคำถามคือมีครูคนไหนบนโลกกฎจักรวาลกฎแรงดูดที่มาสาบานให้ตัวเองตายเพื่อคนที่ไม่รู้จักกันบ้าง ถ้าวันนี้ไปเชื่อข่าวโคมลอยจะออกกี่ช่องก็แล้วแต่ความจริงคือความจริงค่ะ อยากให้นักข่าวมาร่วมสัมภาษณ์และสาบานด้วยกันค่ะ ฝากถึงนักข่าวทุกช่องด้วยค่ะ กรุณาสาบานในสิ่งที่คุณพูดว่าคุณได้สืบค้นสิ่งที่ดิฉันพูดทุกคำเรียบร้อยดูต้นจนจบคลิปและกรุณาพิมพ์ด้วยค่ะว่าคนที่ฟ้องข่าวชื่อนามสกุลอะไร ขอความชัดเจนค่ะ สมดุลของชีวิตเราเป็นคนดีแต่เราไม่ได้เป็นคนโง่ฮะ คลิปที่ดิฉันบอกแบงก์กาโมมีมากกว่า คลิปที่ดิฉันบอกว่าปลอมแล้วคำว่าเงินปลอมของฉันคือเงินแบงก์กาโม่คุณทราบหรือเปล่า และการที่คุณมาบอกว่าเราเอาแบงก์ปลอมทั้งนั้นมาโพสต์คุณอยู่ในสถานที่ตรงนั้นกับเราจริงหรือไม่คุณกำลังพาดพิงไปยังแบงค์ที่ดิฉันเบิกเงินซึ่งมีหลักฐานที่แบงค์ทั้งหมด ว่าดิฉันเบิกเงินปลอมนะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณตรวจสอบแล้วว่าเงินที่ดิฉันเอามาวางเพื่อเตรียมขึ้นสต็อกสินค้าคุณบอกว่านั่นคือเงินปลอมนั่นหมายความว่า คุณกำลังกล่าวโทษแบงค์ที่ดิฉันไปเบิกนะคะเพราะมันออกมาจากแบงค์และกล้องวงจรปิดที่แบงค์ ทั้งสาขาเมกะและโลตัสศรีนครินทร์ มีหน้าของดิฉันไปเบิกเงินอยู่ มีวันที่อย่างชัดเจนในการเบิก นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณบอกตรวจสอบ มันคือ แบงค์ปลอมเงินให้ดิฉัน น่ากลัวมากนะฮะ ข่าวที่ออก ขอบคุณค่ะที่ทำให้คนรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมากขึ้นขอบคุณที่ทำให้คนตาสว่างค่ะ เอาให้ชัดเจนค่ะชื่อคนฟ้องชื่ออะไรคนที่เป็นผู้เสียหายของดิฉันทำอะไรเขา ขอหลักฐานอย่างชัดเจน ไม่ต้องใช้นามแฝงคนฟ้องโทรมาชื่ออะไร คนนั่งเสียหายชื่ออะไร ไม่ต้องเป็นคาดค่ะไหนๆคุณจะด่าดิฉันขนาดนั้นคุณก็เปิดไปเลยค่ะ เพราะเสียงดิฉันภาพดิฉันดิฉันเคลื่อนไหวได้จริงอยู่ตรงนี้ฮะ รู้ว่าข่าวกำลังดูอยู่ค่ะ และดิฉันขออัญเชิญนักข่าวทุกคนไปวัดพระแก้วมรกตพร้อมกันค่ะ เพื่อไปสาบานร่วมกันค่ะถ้าคุณมีจรรยาบรรณ ว่าสิ่งที่คุณสืบค้น สิ่งที่คุณทำคุณไม่ได้เพื่อขายข่าวกิน คุณทำด้วยจรรยาบรรณ ของนักข่าวผู้จะช่วยเหลือประชาชน คนจนๆคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาสร้างชีวิตผ่านการคิดดีคิดบวก ไม่มีสิทธิ์ลืมตาอ้าปากหรอคะ ผู้หญิงที่จบแค่ม.6 ไม่รู้การศึกษาไม่รู้ ว่าตัวเองจะไปทางไหน ขอโอกาสการรอดชีวิตเพื่อตัวเองและครอบครัว คุณเคยสืบไหมคะว่าดิฉันอยู่บ้านเช่าจริงหรือเปล่า DJC อพาร์ตเมนต์ดิฉันเช่ามากี่ปี ดิฉันยืนขายลูกชิ้นจริงหรือเปล่า แค่ฉันมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนชีวิต ทำไมคุณจึง ทำร้ายคน ได้มากถึงเพียงนี้ ดิฉันเคยเอามีดจี้คอใครให้มาตั้งใจฟังดิฉันหรอคะ ลูกๆดิฉันเอาคลิปดิฉันไปโพสต์ในโซเชียลต่างๆเพื่อช่วยคนคุณไม่ชอบก็แค่กดปุ่มแล้วก็บล็อกค่ะ คุณอยากดูสื่ออะไรคุณดูค่ะ แปลว่าทุกคนที่บอกว่าดิฉัน ทำแบงค์ปลอม เป็นธนบัตรปลอมคุณกำลังว่าธนาคารที่ดิฉันไปเบิกเงินนะฮะ ยอดธุรกิจตรวจสอบได้ภาษีตรวจสอบได้ค่ะ คนที่ฟ้องดิฉันเสียภาษีไหม รวมถึงสื่อที่สัมภาษณ์หรือเอาข่าวดิฉันไป คุณขายข่าวหรือคุณตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเสนอข่าวคะ ดิฉันก็แค่คนธรรมดาค่ะที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ลุกขึ้นมาบอกคนให้มีความสุข ลุกขึ้นมาบอกคนให้ไปต่อสิมึงอย่าฆ่าตัวตายนะสิ่งดีๆรอมึงอยู่มึงคิดบวกนะ ไม่ใช่การที่ดิฉันลุกขึ้นมามั่นใจแล้วดิฉันไม่กลัว มันก็ทำทั้งที่กลัวนี่แหละ เอาความขยันมาเพิ่มพลังกับการคิดบวก แล้วชีวิตมันเปลี่ยนก็แค่มาบอกคนปกติขยันแล้วมันคิดลบด้วยชีวิตมันเลยชิบหายก็แค่บอกว่าเฮ้ยอย่าคิดลบแล้วก็ขยันนะลูกยังไงเราก็ไม่มีสิทธิ์รวยผิดเหรอคะ การที่ดิฉันให้คนเอาแบงก์กาโม่ใส่ในตังใส่ในกระเป๋าตังหรือวางบนชั้นต่างๆให้มันดูเหมือนมีเงินเยอะด้วยความจินตนาการกับตัวเองในบ้านผิดเหรอคะ ดิฉันไม่เคยเอาเงินแบงก์กาโม่ไปซื้อของใครเลยทั้งสิ้นดิฉันไม่เคยให้ลูกศิษย์แบงก์กาโม่สักคนหนึ่งไม่เคยมีลูกศิษย์คนไหนมีเจ้าทุกข์คนไหน ที่ได้แบงก์กาโม่จากดิฉันในการซื้อของบ้างดิฉันจะเอาแบงก์กาโม่ไปซื้อใครล่ะ สงสารคนเถอะค่ะคุณ คนที่เขา กำลังจะรอดชีวิตหรือไม่รอดแหล่รอดแหล่เขาได้มาเจอคลิปดีๆเขาได้พลังใจในการไปต่อ ช่วยกันสร้างสรรค์ข่าวด้านดีเนาะ ไม่นานเราก็ต้องตายค่ะชื่อเสียงที่มีอยู่เราก็ดับลงฮะ ช่วยกันพัฒนาสื่อด้านดีเนาะ ครูสิตาเป็นที่รู้จักของต่างประเทศหรือเปล่าไปหาดูค่ะลูกศิษย์ครูสิตาถ้าคุณอยากจะส่องแล้วก็ไปส่องให้มันสุดเลยลูกศิษย์ครูสิตาที่อยู่กัมพูเดียที่สอนกฎจักรวาลกฎแรงดูดดังๆเอาคลิปครูสิตากี่เวอร์ชั่นไปสอนดีกว่า คนพม่าที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจับกำไรหลักล้านได้จริง คุณไปดูดีกว่าว่ากี่คนจากการเรียนคลิปดิฉัน ฟรีนะคะและแต่ละคนไม่ได้มีต้นทุนด้วยค่ะ กัมโบเดียที่ดังวันที่เดินเจอดิฉันมีเงินมีติดหนี้อยู่6 ล้าน ปัจจุบันสร้างยอดธุรกิจเป็นร้อยเป็นพันล้าน ไปดูสิคะว่าเขามีตัวตนจริงหรือเปล่า คุณต้องสืบให้หมด ลูกศิษย์ครูสิตาที่ประเทศพม่าหญิงหญิงเมียนมาเฟซบุ๊กนี้นะไปส่องดู สร้างคนที่รับกำไรหลักล้านกี่คนที่จากการเรียนคลิปครูสิตา ไปขอดู statement เขาสิฮะไปขอดูสิฮะ คุณต้องหาประวัติคุณต้องดูว่าคนที่เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตจากครูสิตาอะไรบ้างสื่อต้องเสนอแนวนี้บ้างค่ะเฮ้ยมีคนเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดและเปลี่ยนชีวิตไม่เคยมีข่าวช่องไหนออกค่ะฆ่ากันตายข่มขืนกัน พ่อข่มขืนลูก ชี้ช้ำกระหล่ำปี อีสีกูตายหาแล้วอ่ะเสนอ ครูก็แค่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มาออกกระบอกเสียงว่าตัวเองรอดยังไงก็แค่อยากเป็นวิทยาทานให้คนไม่ต้องเชื่อก็ได้นี่ ยกมือไหว้ไม่รู้จะกี่รอบสาบานไม่รู้จะกี่คลิป จริงไม่จริง